ท่านเปาเครียดอีหยัง
โอ้ยก็ลูกชายข่อยมันบอกว่าเฮ็ดแนวไหว้ครูให้มันแหน่
เอ่อ ช่วงนี้ก็ช่วงพิธีการไหว้ครู ประสาเฮ็ดพานเฮ็ดกล้วยดอกไม้มันยากหยังครับ
ข่อยก็บ่เข้าใจว่าไหว้ครูแบบที่เจ้าว่านั่นแหล้วข่อยก็เฮ็ดมงคลผู้ใส่ให้มันก็ว่าสิไปตีมวย ข่อยก็ให้มันซ้อมลำอยู่แต่มันก็ไม่เห็นปากหยังเนาะข่อยก็ว่าสิไปตีมวยปะโถคือเป็นคักแท้
เอ่อ ช่วงนี้เป็นพิธีไหว้ครูครับท่านเปา ท่านเปามีหยังอยากสิบอกคุณครูแหน่บ่ล่ะครับท่าน
ก็อยากขอโทษคุณครูนี่ล่ะท่านกงสุลรู้สึกผิดแฮงยังวะ
เอ้า สมัยเรียนท่านเปาดื้อซั่นบ่ครับ
บอกข่อยเอาตะปูขีดรถคู่ผ่านมาสามสิบปีมันจะบอกเราอยู่เราให้คิดว่ารถเราขูดน้ำบักจับ
เอ๊ะท่านเปาได้ข่าวว่าพ่อใหญ่ฮุนเซนนี่เพิ่นประกาศให้ทุกคนบริจาคให้กองทัพบ้านเพิ่นเด้ครับท่านเปา ท่านเปาบ่เฮ็ดบุญเฮ็ดทานแหน่บ่ครับ
ตีนข่อยสิยุนมาพาเจ้าสิลงนี่ได้ท่านกงสุลเป็นบ้าซั่นบ่
เอ่อ แล้ววัตถุประสงค์ของกองทุนนี้ก็คือเอาไว้ต่อต้านการรุกรานจากฝ่ายเฮาครับท่านเปา ข้าน้อยก็สงสัยว่าเฮาไปรุกรานคือเจ้าตอนใดเด้นี่ท่านเปา
ก็จังว่านี่ละท่านกงสุลมันมั่วนาดางจะมันพากันมาเคารพธงชาติอยู่แถวบ้านเฮาแล้วมันเป็นจังไดวางแผนเป็นกระบวนการเตรียมเก็บหลักฐานแท้ๆข่อยวานจังไหนจังมาว่าเฮาลูกหลานกูบ่ได้ติงเคียงอยู่
แต่ว่าแรงงานของคือเจ้านี่ก็เข้ามาขอทานบ้านเฮาหลายเด้ครับท่านเปา
แปลกใจยังท่านกงสุลเป็นมาแต่หัวตะปูมันผู้แม่ห้วยสั่งหวังเฉามาหันไปนั่งตรวจสอบอยู่สภาร้อย
เอ่อ มันสิคือบ่ล่ะครับท่านเปา รอบก่อนสั่งไปคือกันนี่ก็ไปนั่งขอกันอยู่เขาครับท่านเปาอยากได้เงินแฮงจักเป็นจั่งใดเฮาส่งจันเจ้าไปแทนบ่ได้บ่ครับ
เราไม่สิวางจันเจ้าแล้วเป็นตัวแทนกาวป่าเจราไหวคู่ได้ท่านกงสุล
เออ ว่าที่พวกกล้วยดอกไม้เฮ็ดนำพานไหว้ครูนี่เฮาต้องใส่อิหยังแหน่ครับ
ดอกเข็มใส่เข้าไปตัวมันบ่งบอกถึงความฉลาดหลักแหลมท่านกงสุล
เอ่อ แสดงว่าแต่ก่อนท่านเปาไหว้ครูท่านเปาบ่ใส่ดอกเข็มบ่ครับท่าน
ก็ใส่แล้วเนาะไปหาตัวด่ากูอีกแล้วว่ากูบ่ฉลาดหลักแหลมเป็นตาสังคัก นอกจากดอกเข็มก็ใส่ดอกบักเขือและเหลืออีกอย่างที่สำคัญมันใส่อหย่างละจันเจ้าว่ามาเบือง
ใส่คมแฝกครับท่านเปา
เอามาแกงใส่หัวพองบักคมเฟียกใส่ยาแพรกสะดอกแทนการอดทน
เอา แม่นอยู่บ่ครับท่านกงซุน มันก็แม่นแหล้วเนาะผู้ใดสิมาใส่คมแฝกมันบ่แม่นแนวเดะล่ะจันเจ้า
แล้วเป็นจังไงเรื่องที่คอยให้ไปติดตามเรื่องยาเสียสาวที่ขายโดยหมอน่ะฮอดใส่ละเรื่องนี่
<laughs> ผมจับเรียบร้อยครับท่านเปาแถมให้ท่านเปาสองแผง
เอามาหาสิแตงยาเสียสาวนี่มีแต่ผู้เฒ่าบริเวณศาลบ่มีผู้สาวจักคนลางคน กว่ามันเกิดพร้อมเขาพระวิหารกับบ่ปานนี่ฟ้าวเอานี้เอามาเล่นทุกทีบเอาไปเก็บให้มันเบิดทำได้ทีม
ท่านเปาถ้าสิทิ่มไปซื่อๆก็เสียดายท่านเปาสามารถเอาไปเฮ็ดแนวอื่นได้อยู่บ่
ลูกกูสิเอาบริจาคให้ฟังนั่นซะบ่ <laughs> เพิ่งว่าหลายท่านกงสุลไปหาเก็บดอกไม้ไปหาไหว้คู่อื่น
ท่านเปาสิเอาคมแฝกนำบ่ครับ
เอากูสิเอามาหาที่แตกยังคมแฝกอยู่นี่